พระเอกจากรายการไมค์ทองคำ ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับป้าจ๋ายายจ๋า พระเอกน้ำเสียงเด็ดเพชรน้ำหนึ่ง
ยกมือขึ้นวิงวอนไหว ผิวดำดำคงจำกันได้ ไอ้หนึ่งอย่างไร ลูกหลาน แม่ จ้า นานๆได้มาพบผ่านกราบแทบเท้า ทุกท่าน โปรดจงสงสารเลื่อมใส โท
ท่านผู้ชมที่เคารพครับเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเพชรน้ำหนึ่งสักครั้งปรบมือหน่อยเลย
ดวงหล่น
กราบขอบพระคุณครับ
ขาดคนเลี้ยวแล หล่อแน่มันแน่ตรงไหน ยามผมดังผู้ฟัง ฝันไป คอยจ้องคล้องมาลาย อิ่มใจ ท่วมท้นล้นคอ ยามผมยังดวงยังไม่ดี ออกมา ยืนหน้าเวที ไม่มีมาลัย เลยหนอ โท กรรม ยกมือขึ้นคลำที่คอ ไม่มีแม้แต่เชือกปอ คล้องคอยผม สักพวง เสียง ครวญมาจวนไรค่า ก้มกราบคุณยายคุณย่า เมตตาชัยว่าประท้วง แม่ จ้า เมตตามาลัยสักพวง อย่าปล่อยหนึ่งน้ำตาร่วง ขาดพวง มาลั คล้องคอ กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับชาวหนองโรงนะฮะทุกท่านที่มานั่งประดับเกียรติเป็นแรงเชียร์ใจให้กับผลงานการแสดงของโด่งพิศดารแล้วก็ ศิลปินรับเชิญในทีมงานอีกมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้ โดยการเมตตาของพี่นายมหาวิทยาลัยเฉพาะของเราเรื่องราวด้วยนะฮะ รับรองว่า เข้มข้นแน่นอนและไม่หนีกันไปไหนนะ ยังผมยังดวงยังไม่ดี ออกมา ยืนหน้าเวที ไม่มีมาลัย เลยหนอ โท กรรม ยกมือขึ้นคลำที่คอ ไม่มีแม้แต่เชือกปอ คล้องคอยผม สักพวง เสียง ครวญมาจวนไรค่า ก้มกราบคุณยายคุณย่า เมตตา ใช่ว่าประท้วง แม่จ๋า พ่อ จ๋า ยายจ๋า เมตตา มาลัย สักพวง อย่าปล่อยหนึ่งน้ำตาร่วง ขาดพวง ไม้คล้องคอ ใครปรบมือดังให้ตังเต็มกระเป๋าทุกท่านเลยนะครับผมเสียงปรบมือที่กำลังจะดังขึ้นด้วยนะ โอ้เป็นไง ร้องบอก ยาย ชายหญิง พระเอกเมืองลิง ออกแล้ว ส่งเสีย งกังวานหวานแวว ฝากเสียงเจือยแจ้วเป็นจ๋า พระเอกผิวนิ่ม ยุคอินเทอร์เน็ต ขอ ฝากชื่อเพชรน้ำหนึ่ง ถ้ายังเมตตา ก็อย่าบึ้งตึงเชียร์เพชร น้ำหนึ่งตั้งนาน ขอบคุณพี่นาง ที่ติดตามเชียร์น้องหาหนึ่ง มาร้องรำไร เล่นตอนกลางวันผมก็ไม่หวั่นไม่ไหว เพราะหนึ่งขาวกว่าใครล้ำค่า ที่มั่นใจผมไม่ต้องใส่สีเหลืองครับ ให้หมดสินบาทไม่ขาดสินบน จัดงานแก้บน คนใจบุญ หนึ่งขอ ขอบคุณ อีกครั้ง ให้เป็นเศรษฐี ให้มีเงินถัง ร่ำรวย ไหลหลังเริงรา กิจการอิฐบล็อกให้ขายออกบ่อยๆให้พี่รวยเป็นร้อยพันล้าน จะนั่งจะลุก ก็ขอสุขสำราญ ชีวิต สุขสันต์หันษา องค์รัฐายา ท ขัดเตียง มาอยู่ที่นะ สำนัก ฝึกให้เนียนเรียนให้หนัก ให้สม ยศศักดิ์วงศา พระทรงถนัด เรื่องทัศนะ สมลักษณะ มนุษย์ เป็นบุตรดิเรก เป็นเอกบุรุษ เรียนจบ ครบจุดเจิดจ้า นามอิสรา มหาราชอนาคต กษัตริย์สืบสาย จะ เถลิงรัฐ ฉัตรวิไล ครอบครองเมืองในวันหน้า ไม่มีกลิ่นอายพระทัยสะอาดสมเป็นเชื้อชาติ ราชา ข้าพเจ้าโอรสอิสรา ราชทายาทเสด็จพ่อเทวฤทธิ์พระมารดาปกาวลีณ ในยามนี้ถูกส่งตัวมาอยู่สำนักดาบแห่งนี้เพื่อร่ำเรียนฝีไม้ลายมือเพลงดาบเพลงทวน และหลักการปกครองบ้านเมืองณ ในยามนี้เป็นเวลาหลายปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าจากพระราชวัง การร่ำเรียนนั้นก็ใกล้จะจบสิ้นแล้วอีกไม่กี่เพลา ดังที่พระมารดา และพระบิดาทรงตั้งพระทัยเข้าไว้ หวังจะให้ข้าพเจ้าอิสรา เปลี่ยนผลัดแผ่นดินขึ้นเถลิงราชเป็นพระกษัตริย์องค์ใหม่
พระราชอิสลานั้น ทรงหมายมั่นนักหนา ไว้วางใจข้าพเจ้าขุนเลิง ให้ดูทางในเมืองเสด็จพ่อเสด็จแม่และพระศรีอนุชา ให้อยู่อย่างมีความสุขแต่ตอนนี้เกิดเรื่องบัตรสีบัตรเพลิงขึ้นมาอย่างนี้เราเองต้องรับหน้าที่เป็นผู้มากราบทูลแต่จะพูดตรงๆก็ยังไงล่ะ เกิดพระองค์ทรงกลิ้วขึ้นมา เราจะรับไหวเลย ต้องหาวิถีทาง พูดแบบเปรียบเปรย ลอยๆให้พระองค์ท่าน ได้ทรงสำเนียก และเพื่อจะได้คลาย ความพิโรธลงไปบ้าง อากาศร้อนอย่างนี้ ไว้ใจกันไม่ได้คนใจร้อนเยอะ แต่ตอนนี้อิสลาได้รางวัลเยอะคงจะใจเย็นไปเยอะแล้วล่ะ
ช่วยได้เยอะเลย ฝากติดนี้ด้วย
กลางวันเนาะแย่
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมแม่แม่ยายยายนั่งกันอยู่นะหนูๆน้องๆยังเย็นตรงนี้ พวกผมอยู่ข้างหลังเนี่ยโอ้โห มันจะดังปิ๊งอยู่แล้ว เตาอบมันจะสุกอยู่แล้วกว่าจะตั้งหลักกันได้เดี๋ยว พูดเป็นโครงกลอน ก่อนที่จะเข้าไปข้างใน อันเรือดีพายดี ควรเอามาขี่มาข้าม อย่าเอาเรือรั่วน้ำ มาข้ามขี่ บ้านเมือง หรือจะรุ่งเรืองดี ก็ดันเอาคนอัปรี มานั่งเมือง
คุณเริง
หม่อมฉันคุณเรืองถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ทุกเมื่อเชื่อวัน ขึ้นเฝ้าข้าพเจ้าอิสรา ท่านจะมาด้วยสีหน้าที่ดูยิ้มแย้ม ผิดต่างจากวันนี้ ขึ้นเฝ้าข้าพเจ้าอิสรา มาด้วยกาบโคงกร หมายความว่าอย่างไรบอกข้าพเจ้าสิ
ดีพระเจ้าค่ะ ที่พระองค์ทรงถามกระหม่อม จะได้มีเวลา อธิบายให้กับพระองค์ได้ทรงทราบ ก่อนอื่น พระองค์ต้องพระทัยเย็นฟังก่อนนะพระเจ้าค่ะ
ได้
ด้วยบัดเดี๋ยวนี้ หม่อมฉันมีเรื่องภายในเมือง จะมากราบทูลพระองค์ก็คือ บัดเดี๋ยวนี้ องค์พระมหากษัตริย์เทวฤทธิ์ ทรงแต่งตั้ง พระมเหสีองค์ใหม่แล้วพระเจ้าค่ะ
ตั้งพระมเหสีใหม่ ข้าพเจ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องแปลก พระบิดาเป็นพระมหากษัตริย์ จะมีมเหสีสักร้อยสักพัน มันก็ไม่น่าเสียหายอะไรไม่ใช่หรือมาบอกข้าพเจ้าทำไม
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ แต่มันหาเป็นเช่นนั้นไม่ เหตุด้วยว่า มเหสีองค์ใหม่ของเสด็จพ่อ ของพระองค์นั้น ไม่ใช่เอาใครหรือว่าคนธรรมดามานั่งเมือง ราชินีองค์ใหม่ มันคือนางโจรจันแรมพระเจ้าค่ะ
นางโจรจันแรม ทำไมเสด็จพ่อถึงได้กระทำการเช่นนั้น และมีอะไรอีกหรือเปล่า ที่ข้าพเจ้ายังไม่รู้
สิ่งสำคัญอีกมากกว่านั้นก็คือ พระองค์ท่าน ทรงหลงไหลในรูปรสของอีนางจนจันแรมเหลือเกิน ใครก็ไม่สามารถที่จะทัดทานได้ ด้วยมีคำสั่งเป็นเด็ดขาดว่า พระองค์ท่าน จะไม่ว่าขานการเมือง ถึงสามเดือนด้วยกัน
สามเดือน
ห้ามใครก็ตาม ถ้าไม่มีรับสั่งให้เฝ้า ถ้าใครรั้นคำสั่ง จะมีโทษถึงกับอุกฤษโทษ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น ห้ามใครเรียก พระมเหสีซึ่งเป็นนางโจร ถ้าเรียกดูหมิ่นดูแคลนว่านางโจร จะถูกประหารชีวิต พระเจ้าค่ะ
พระบิดาดำรัสเช่นนั้น และพระมารดาข้าพเจ้า พระบิดาจะเอาไว้ที่ไหน พระมารดาเขาเป็นยังไงบ้าง
เรื่องนั้น หม่อมฉันเก่งๆเหลือเกินว่า เจ้าแม่พระกาวลีนั้น จะทำเช่นไร จะทนไหวหรือเปล่าเรื่องนี้ นิ่งนอนใจไม่ได้นะพระเจ้าค่ะ
ได้ ในเมื่อท่านวางใจ ข้าพเจ้าอิสรานี่แหละจะกลับไปจัดการทุกเรื่องเอง
พระองค์แน่พระทัยนะพระเจ้าค่ะ
พระไทยร้อนเรา ฟังข่าวคุณเริง มันร้อนกว่าเพลิงเผาพลาญ
พระทัยเย็นก่อนนะพระเจ้าค่ะ
อีนางโจร มันต้องโดนประจาน อีพวกหน้าด้าน ต้องด่า
บอกเพชรน้ำหนึ่ง ซึ่งคิดเถิดนาบอกเพชรน้ำหนึ่ง
จันแรม
พึงคิดเถิดนา อย่าเล่นกับ แก้วตาจุกแตก มันยวนมันยั่ว จนครอบครัวแตกแยกจงคิด จำแนกหน่อยนา เสด็จพ่อท่านยังโดนเลยมนต์ดำ
แต่กู ก็ไม่ทำมาดาถ้ากลัวอยู่ที่นี่ไม่ต้องตามมา
พงช้าก่อนพระเจ้าค่ะ เกิดเรื่องแน่